เคยมีลูกค้าอยู่คนหนึ่งที่แบบว่าใช้สเปรย์ภู่หลานอ่าตัวเนี้ยนะคะสเปรย์จักรแร้ภู่หลานเนาะเขาบอกว่าใช้แล้วอ่ะดับกลิ่นอ่าจักรแร้ได้ดีมากเลยคุณยุ้ยน่าจะทำตัวเจลล้างจุดซ่อนเร้นนะคะเขาถามมาประมาณปีกว่าเกือบสองปีนะก็คิดอยู่ว่าจะทำหรือเปล่านะคะเจลล้างจุดซ่อนเร้นนะเพราะว่าทั่วไปมันก็มีอยู่แล้วนะคะวันนี้นะคะปีหกแปดกลางปีทำมาให้แล้วนะคะสินค้าตัวใหม่นะคะตัวเจลล้างจุดซ่อนเร้นนะคะชื่อว่าภู่หลาน มายคลีนเซอร์ นะคะเป็นตัวทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นแบบอ่อนโยนจุดซ่อนเร้นก็คือจุดที่มันเป็นจุดลับจุดบอบบางอ่อนโยนกว่าทั่วไปนะคะอย่างเช่นน้องชายน้องสาวรูทวารขาหนีบจักรแล้ค่ะที่มันมีมีกลิ่นอับชื้นแล้วก็ต้องดูแลเป็นพิเศษที่ทำตัวนี้ออกมานะไม่ใช่แบบลูกค้าถามแล้วทำนะทำให้ลูกสาวน้องอายานะคะอายุเจ็ดขวบเขาไม่อยากใช้สบู่ล้างจิมิของเขาเพราะเขาบอกว่าสบู่ใช้แล้วแสบบางทีไปใช้เจลอาบน้ำของเด็กเนี่ยค่ะเขาไม่อยากล้างเลยเขาบอกว่ามันแสบ เออเราก็เลยบอกว่ามันจำเป็นต้องล้างนะถ้าไม่ล้างเนี่ยมันจะจะมีกลิ่นแล้วก็มันจะเป็นเชื้อโรคเนี่ยค่ะเนี่ยก็เลยไปคิดค้นสูตรให้ลูกสาวนะคะใช้ล้างส่วนจิมิของเขาได้นะคะโดยที่เราทำสูตรออกมาเราก็ใช้เองก่อนว่าทาตรงนั้นอ่ะมันแสบไหมล้างตรงนั้นมันแสบไหมพอเราใช้ได้นะคะเราก็ไปให้ลูกสาวอายุเจ็ดขวบนะคะเอาไปล้างจิมิเนาะไม่แสบอ่ะเราก็ใช้ตัวเนี้ยล้างมาตลอดนะคะล้างมาตลอดมันเป็นสูตรของเด็กเราก็ใช้ด้วยเอ๊ะเราทำไมคิดถึงคนที่ถามวันนั้นอ่ะของลูกค้าแต่ยุ้ยจำไม่ได้นะเขาถามทำไมไม่ทำจุดซ่อนเร้นยุ้ยก็เลยเอาของลูกสาวนะคะมาดัดแปลงสูตรแล้วก็เพิ่มให้มันลดกลิ่นอับของผู้ชายผู้หญิงไปด้วยนะคะเราก็ทำสูตรออกมาก็คิดค้นนานพอสมควรนะแล้วก็ได้ตัวเนี้ยนะคะก็คือเป็นเจลทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นนะคะเป็นสมุนไพรสูตรอ่อนโยนค่ะพี่ทำจากพวกใบบัวบกนะคะขมิ้นชันตัวใบหม่อนผสมเข้าไปสมุนไพรทั้งหมดเพราะฉะนั้นคนที่ต้องการดูแลจุดซ่อนเร้นแล้วมีกลิ่นอับนะคะใช้แล้วล้างแบบสบายใจใช้แล้วล้างไม่แสบจโมะของคุณอย่างเงี้ยค่ะให้ใช้ตัวนี้นะคะผู้ชายผู้หญิงที่เป็นเริมนะคะเป็นหูดเป็นสังคังเป็นกลากเกลื่อนเปื้อนเชื้อราอักเสบแดงคันแล้วรู้สึกว่าไม่มั่นใจใช้อะไรก็แสบแล้วก็ยังมีกลิ่นอับชื้นอยู่ให้ใช้ตัวนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นสมุนไพรสมุนไพรของเขามีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อพวกแบคทีเรียพวกเชื้อราด้วยนะคะมันจะลดกลิ่นอับแล้วก็ทำให้ไม่แสบผิวด้วยนะคะเป็นจุดอ่อนโยนเนาะบางทีแบบใช้แล้วเชื้อราดีขึ้นนะคะตัวนี้นะคะสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ก็ได้ประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนขึ้นอยู่กับคนใช้เยอะใช้น้อยนะคะภู่หลาน มายคลีนเซอร์ นะคะฝากด้วยตัวนี้นะคะส่วนตัวนี้มาใหม่อีกหนึ่งตัวนะคะเป็นสเปรย์ดับกลิ่นผิวกายพัฒนามาจากสเปรย์จักรแร้ปกติสเปรย์จักรแร้ของภู่หลานตัวนี้นะคะมันจะช่วยลดกลิ่นแล้วก็ทำให้จักรแร้แห้งนะคะอันนี้ทำให้จักรแร้แห้งนะดับกลิ่นเต่าคนเต่าแรงๆใช้ตัวนี้แต่ถ้าคนไหนไม่ได้แบบมีปัญหาเรื่องเหงื่อเยอะหรือไม่ต้องการให้มันแห้งแต่มีกลิ่นเหงื่อกลิ่นอะไรไม่ได้มีกลิ่นเต่าเยอะให้ใช้ตัวนี้เป็นสเปรย์พ่นผิวกายนะคะเป็นสเปรย์สมุนไพรพ่นผิวกายหมายความว่าลดกลิ่นอับตามผิว นะคะผิวหนังกลิ่นเหงื่อกลิ่นอับชื้นกลิ่นสาบกลิ่นเหม็นเปรี้ยวกลิ่นคนแก่กลิ่นพวกไขมันนะคะกลิ่นคล้ายๆเทียนไขกลิ่นแก่ของคนแก่อะไรพวกนี้ค่ะแล้วรู้สึกว่านั่งแล้วไม่มั่นใจหัวเหม็นอับก็พ่นได้ที่หัวก็ได้ผิวตัวถ้ามีปัญหาคอนะคะคอเหม็นหูเหม็นหลังใบหูค่ะหลังอาบน้ำเสร็จก็ทาไปผิวกายนะคะพ่นพ่นพ่นนะคะผิวกาย พ่นได้ทุกส่วนนะคะน้องชายน้องสาวได้หมดถ้าจะพ่นแขนก็อาจจะพ่นที่ฝ่ามืออย่างนี้ก็ได้นะคะสักสองสามปั๊มทาแบบนี้นะคะ ทาแบบนี้นะคะสมุนไพรอ่ะมันจะซึมไวแล้วก็เวลาแห้งนะคะพี่สังเกตง่ายๆลูบผิวตัวเองดูผิวจะนิ่มผิวจะเนียนเหมือนเราทาแป้งแต่ไม่ได้ทาแป้งนะคะผิวจะเนียนจะนุ่มชุ่มชื้นนะคะลองใช้ไปสักประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะผิวจะดีนะคะรู้สึกว่าผิวมันเนียนนะคะ ให้จับแล้วก็จะนิ่มนะคะพ่นน้องชายน้องสาวหลังทำความสะอาดเสร็จลดกลิ่นอับทุกคนนะคะถ้าใครมีกลิ่นเค็มกลิ่นปลาเค็มกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายผู้หญิงนะคะไม่ต้องอายทุกคนน่ะเคยดมกางเกงในตัวเองหมดนะลองดมดูนะคะจากปกติที่เราเหม็นมากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะลองดมดูมันจะดีขึ้นนะคะ <laughs> ให้ดมทุกคนดมกางเกงในเอาละใจเนอะชุดนี้นะคะสามร้อยเก้าสิบอันนี้ก็สามร้อยเก้าสิบชุดนี้เจ็ดร้อยแปดสิบบาทนะคะแล้วก็อีกชุดหนึ่งอันนี้สบู่มาอีกตัวหนึ่งสบู่เนี่ยก็คือทำความสะอาดผิวหน้าแล้วผิวกายล้างหน้าได้อาบน้ำได้อาจจะแบ่งครึ่งก็ได้นะคะใช้หน้าครึ่งหนึ่งใช้ตัวครึ่งหนึ่งมันจะทำให้ผิวดีนะคะถ้าคนหน้ามันเป็นสิวเยอะแล้วก็เป็นฝ้าเนี่ยจะใช้ได้ดีในสูตรนี้นะสบู่นะแต่ถ้าคนหน้าแห้งอาจจะไม่ได้เหมาะกับสบู่นะคะให้ใช้เจลล้างหน้าแทนแต่ว่าผิวกายเนี่ยใช้ตัวนี้นะคะในการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวดีผิวใสผิวเนียนนะคะพวกตุ่มพวกสะเก็ดต่างๆพวกตกกะแบบคนแก่มันจะค่อยๆผลัดเซลล์ผิวนะคะตัวนี้เผื่อใครสนใจสเปรย์ดับกลิ่นน้องชายน้องสาว <laughs> นะคะตัวนี้เจลล้างจุดซ่อนเร้นนะคะภู่หลาน มายคลีนเซอร์นะคะลองพอนะเจ้าแล้วก็ลองเข้าไปศึกษาสินค้าในกลุ่มนี้ก่อนนะคะคลิปวิดีโอภู่หลานนะคะ